สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูทิพวรรณ พลมานพนะคะ เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในวันนี้เรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ค่ะ พุทธสาวก ชาดก และพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะคะ ชาดกคือ เรื่องราวของพระพุทธเจ้าในชาติต่างๆ ก่อนที่พระองค์จะมาประสูติและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า การศึกษาชาดกแต่ละเรื่องจะได้ข้อคิดหรือคติเตือนใจมากมาย ในชั้นนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ชาดก2เรื่องด้วยกันค่ะ ก็คือ วรุณชาดกและวานรินทชาดกนะคะ เรื่องวรุณชาดกชายผู้เกียจคร้านค่ะ นักเรียนอยากทราบแล้วไหมคะว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร ต่อไปเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
ทั้งหมดนี่ก็เป็นบทเรียนของวันนี้ ใครมีอะไรสงสัยจะถามไหม ถ้าไม่มี วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน วันนี้เป็นเวรของพวกเราต้องไปหาฟืนในป่า พวกเรารีบไปกันเถอะ จะได้รีบกลับมาก่อนฟ้ามืด เจ้าน่ะก็มากับพวกเราด้วย เดี๋ยวเราแยกย้ายกันตรงนี้นะ อีกสักชั่วยามเราค่อยมาเจอกัน
เฮ้ยเมื่อคืนหมาหอนทั้งคืนเลยอ่ะ นอนไม่ค่อยหลับเลย เอ๊ะ นี่มันต้นกุ่มแห้งนี่ ยืนต้นตายแล้วมั้งเนี่ย ต้นใหญ่ชะมัดเลย นึกอะไรดีๆออกแล้ว เดี๋ยวเรานอนเอาแรงใต้ต้นไม้นี่แหละ ใกล้ๆเวลาค่อยปีนขึ้นไปเก็บกิ่งไม้ก็แล้วกัน <laughs> ฉลาดจริงๆเลยเราเนี่ย
เอ้า เจ้าคนขี้เกียจนี่ เขาให้มาเก็บกิ่งไม้ไปทำฟืน ดันมาแอบหลับซะอีกแล้ว เฮ้ย ตื่นตื่นตื่น
อ้าว จะกลับกันแล้วเหรอ
รีบๆเก็บฟืนแล้วรีบตามมาล่ะ
โอ้ย ต้องปีนสินะ โอ๊ย ไม้ทิ่มตา
กลับกันมาแล้วหรือ เมื่อกลางวันมีผู้ใหญ่บ้านจากตำบลโน้น มานิมนต์พวกเราไปสวดมนต์พรุ่งนี้ เราต้องออกจากที่นี่แต่เช้า ยังไงพรุ่งนี้เช้าก็ให้คนหุงหาอาหารไว้ก่อนนะ จะได้ไม่ไปหิวกันกลางทาง พี่ พี่ รีบลุกไปก่อไฟหุงข้าวต้มก่อนเถอะ เดี๋ยวพวกเราจะไปไม่ทัน
เจ้าค่ะ เอ๊ะ นี่มันไม้สดนี่นา
พี่ สายแล้วนะ ยังไม่ก่อไฟอีกเหรอ
ก่อตั้งแต่เช้ามืดแล้วเจ้าค่ะ แต่ว่าไม่รู้ใครไปเอาไม้สดมากองรวมกับฟืน ตอนนั้นมันมืดๆ อีฉันก็ไม่ทันได้ดู ก็เลยจุดไฟยังไงก็ไม่ติดอยู่เนี่ยเจ้าค่ะ
นี่สายป่านนี้แล้วพวกเจ้ายังไม่ไปกันอีกหรือ คงจะไปไม่ทันแล้วล่ะขอรับ เมื่อวานเจ้าคนขี้เกียจไปหาฟืนกับพวกกระผม แล้วมันแอบไปนอนหลับ พอจวนเวลาจึงรีบขึ้นไปหักกิ่งไม้สด หอบเอามาโยนไว้บนฟืนที่พวกผมหามา คนต้มข้าวก่อไฟยังไงก็ไม่ติดสักที จนกระทั่งเช้าถึงเห็นว่าเป็นไม้สดนะขอรับ
เออ สิ่งที่ควรทำก็ไม่ทำ ไปทำไอ้สิ่งที่ไม่ควรทำ แบบนี้แหละจึงเดือดร้อนกันหมด
เป็นไงบ้างคะนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอที่ชมไปที่ผ่านมานะคะ สำหรับชาดกเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าความเกียจคร้านไม่รู้จักจัดลำดับความสำคัญของงาน จะทำให้เสียโอกาส เสียงานที่ทำและเกิดผลเสียต่างๆตามมาค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูก็มีคำถามชวนคิดให้นักเรียนช่วยกันคิดค่ะ คำถามคือ ข้อใดคือข้อคิดที่ได้จากเรื่องวรุณชาดกค่ะ ข้อที่ 1 แก้ไขปัญหาได้โดยใช้ปัญญา ข้อที่ 2 ก่อนทำงานใดก็ตาม ควรพิจารณาความสำคัญก่อนหลัง 1 2 3 ถูกต้องค่ะนักเรียนก็คือข้อ 2 นะคะ ก็คือก่อนทำงานใดก็ตาม นักเรียนต้องพิจารณาความสำคัญก่อนหลังนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูให้นักเรียนเปิดหนังสือสังคมศึกษาค่ะ ให้นักเรียนเปิดไป หน้าแบบฝึกหัด ที่ 28 ค่ะ ก็คือให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์ในชาดก โดยนำหมายเลขหน้าข้อความที่กำหนดให้นะคะ เติมลงในช่องว่างของรางรถไฟด้านล่างได้เลยค่ะ มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ EP ต่อไปสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ